ปกตินะคะคุณแม่ก็จะเข้าครัวแบบนี้ทุกวันอยู่แล้ว คือทำกับข้าวให้ลูกๆกินกันนะคะ แต่วันนี้จะพิเศษกว่าเดิมเพราะว่าไม่ได้ทำแค่คนในครอบครัวทาน แต่ว่าเราจะทำเพื่อการขาย
เย
เย้
้
วันนี้เมนูค่อนข้างแปลกไปจากเดิม
ก็ค่อนข้างกดดันเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นเมนูใหม่ๆ แต่ว่าเราทำกินเองแล้วอร่อยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกต่อละ
ใช่ค่ะ Mommy Pam's Kitchen นะคะ
อ้าว คุณจอย คุณน่ะเป็นครูดิฉันนะคะ คุณต้องมาอยู่ใกล้ๆนะคะ
ซอยคอยแน่
ป้าจอย
ซอยคอยแน่
เราก็นะคะผสมก่อนน้ำนี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แต่อันนี้แม่
เจ้าตำเลย เจ้าตำเลย
จะตำสดๆให้ดูเลยนะคะ ก็เราจะตำเผ็ดมากก็ไม่ได้ก็คือต้องตามออเดอร์ เอาอันนี้ก่อนดีกว่า เอาตำตำไทยก่อนนะ
เดี๋ยวคือคุณแพมเขาพูดแล้วเขาจะ non-stop แล้วค่ะเขาจะหยุดไม่ได้แล้ว คือเมื่อวานนี้เป็นเรื่องของเครื่องดื่มไปแล้วนะคะ ซึ่งเราก็คือสั่งได้นะคะ หลังจากนี้เนี่ยแม่จะมือเป็นระวิงสิบมือก็จะยังจะเอาไม่อยู่ ตอนนี้เป็นเรื่องของอาหารนะคะ ก็จะมีการแพ็คนะคะ ใส่กล่องแล้วแต่ request นะคะ มีไส้กรอกอีสาน มีข้าวเหนียวหมูที่เป็นที่กล่าวขานค่ะ แต่ว่าวันนี้แพมไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวส่งให้คุณแพม
อ่ะยังไงกันอ่ะเออ
นิกกี้ รับช่วงต่อนะคะ
ได้เลยค่ะ
พี่ตูน พี่จอย พี่เอ็น
แบ่งทีม
น้องอัญชัน พี่น้อง
ซอยแม่หน่อย
ซอยแม่ด้วย ซอยแม่ด้วย
ซอยแม่ด้วยนะคะ ซอยแม่ด้วยนะคะ
เอาละค่ะ ส่งมอบรับรองว่าต้องรอชิมค่ะ
ทีมโฮม
ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
ทีมโฮม สมาชิกในบ้านเราเยอะมาก นี่แหละดูดิมันต้องกินกันไปหมด สู้ๆค่ะ
ทุกอย่างมันแบบ
ฝากติดตามได้นะคะที่เพจของ Mommy Pam's Kitchen ค่ะ หรือว่าครัวแม่แพมนะคะ รับรองว่าเด็ดทุกเมนูแน่นอนค่ะ ใน ไอ จี ก็คือ Mommy Pam's Kitchen เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ คราวนี้ให้แม่ทำสุดฝีมือเลย ลุยนะคะ
เป็นแพคเกจจิ้งใหม่ๆของเรานะคะ ที่จะสตาร์ทกันในช่วงเวลานี้ เพราะเดิมทีหลายๆคนคงได้ติดตาม เอออะไรนะคะ หมูก้อนเมฆของแม่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเมนูที่ทุกบ้านต้องยอมรับและขาดไม่ได้เลยทีเดียวก็คืออาหารอีสานนี่แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตำตำเอ่ออะไรนะคะตำปูปูปลาร้านะคะ
Okay.
ตายตำปูปลาร้านะคะ ถ้าให้อร่อยก็คือต้องไม่ล้างครกอืมอ่ะก็ต้องเผ็ดแซ่บกันเลยแหละ เอากันทั้งกำนี่เลยนะคะ แล้วก็อืม กลัวพริกเข้าตา
รับแว่นไหมคะ ใช้ใช้แว่นอันนั้นสิคะที่ได้มา
อันไหนคะแว่นอันไหนคะ ผสมน้ำนะคะ
แว่นของขวัญวันเกิดนะคะ
โอ้จริง
เอามาใส่ตำส้มตำดูแซ่บกว่านี้แน่ เอาเหมือนพริกแม่เลย
โอ้
เดี๋ยวพริกเข้าตา
เออ เหงื่อแตกนะคะ เป็นแม่ค้าแต่ก็ยังห่วงสวยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพริกกับกระเทียมจะได้ไม่กระเด็นเข้าเข้าตาเรานะคะ นี่เลยค่ะ ปูนะคะนี่
ว้าวปู
แม่บ้านบอกว่าคุณแม่อย่าจับนะเพราะกลิ่นมันติดมือ แต่ไม่จับได้ยังไงล่ะนี่เสน่ห์ของมันอยู่ตรงนี้น่ะ หอมแท้เด้ อืม
ดีไม่ได้
นัวมากๆพอนะ
ของเด็ด
แล้วก็ปลาร้าหน่อยนะคะ
คือลูกอะไรอะคะ
คงไม่มีใครอยากจะเชื่อว่าแม่ตำส้มตำอร่อยจริงๆ
มะกอกปะ
นี่ต้องตัดด้วยน้ำตาลปี๊บนิดนึงนะคะ ถ้าสมัยใหม่เนี่ยเขาจะนิดนึง แต่ถ้าถ้าแบบว่าอีสานเลยเนี่ยบางทีเขาก็จะไม่ใส่เลยแหละน้ำตาล รับรองได้นะคะ ทุกอย่างที่แม่รังสรรค์ออกมาเนี่ยมันเป็น มันเป็นความทรงจำที่เราทำมาให้ลูกทานตั้งแต่ลูกเล็กๆอ่ะจนกระทั่งลูกไปโรงเรียนนะคะ แม่ก็ทำอาหารทุกภาคให้ทานหมด ลูกทุกคน จากฝีมือแม่ล้วนๆจนวันนี้ลูกๆโตกันแล้ว ก็ยังไม่หยุดทำค่ะทำให้ลูกเสร็จแล้วก็เผื่อแผ่นะคะ ให้แฟนๆได้แฟนๆกับข้าวแม่ตอนนี้นะคะ สั่งแล้วสั่งอีกเมนูไหนบางทีทำอยู่เมนูเดียวก็ยังติดตามกัน แต่ตอนนี้แม่มีเมนูใหม่ๆมาให้แล้วค่ะ รับรองว่าคุณได้ทานเหมือนที่บ้านเราทุกคนทานกันเลย
คุณแม่ทำเสร็จแล้วนะคะ อร่อยด้วย ต่อไปก็เป็น
ตาเรา
คราวของพวกเราแล้วค่ะ ที่จะที่จะนำเสนอภาพเออ
จะขายได้ไม่ได้ก็อยู่ที่เราเนี่ยแหละ
ว่าภาพของเราจะสวยน่ากินจนคนรู้สึกถึงความอร่อยของมันจริง ๆ หรือเปล่านะคะ
ใช่
โอเคเราอธิบายอุปกรณ์ไปคร่าวๆนะคะ อันนี้ก็คือไม้ไผ่จากในสวนบันไดทาสียังเห็นซากสีอยู่เลยนะ
อืม บับเบิ้ลก็คือมาจากที่ส่งของ
ส่งของออนไลน์สั่งทุกวัน โอเคแล้วก็อันนี้คือผลไม้ที่คุณแม่ใช้จริง
ใช่
ๆ เราจะเริ่มจากการถ่ายเดี่ยวก่อนไหม
ได้ เอาผลไม้ก่อน
ได้ค่ะ โอเคมิกิได้ภาพจากมุมโดรนแมนนวลของมิกิละพี่ตุนโอไหมคะ
พี่โอเคละพี่โอเค
โอเค ต่อไปเราก็จะไปแต่งรูปไปปรับนู่นนี่นั่นกันเล็กน้อยนะคะ
แต่จริงๆพี่ว่ารูปเราไม่แทบจะต้องปรับอะไรแล้วนะ
<laughs> จบหลังกล้องโอเค
เออ
ไปดูกันเลยค่ะ
ไป
Okay.
ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นภารกิจทุกๆอย่างแล้ว อันนี้ถ้าสมมุติว่าอยากจะติดตามพวกเรานะคะ ให้ไปติดตามที่ YouTube Pancake Khemanit Official Fanpage Pancake Khemanit Official หรือ ไอ จี ของแพน khemanito มามี่แพม อิงโกโมโจ การ์ตูน
และวันรักอะไรนะลูก พัชชาพัชชาค่ะ
พัชชาพัชชาคือกดกดตามทุกคนในครอบครัวให้หมด
ค่ะ
แล้วก็กด Subscribe YouTube นี้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ทุกคนนะคะ เห็นไหมคะ สติกเกอร์อันนี้ทรงพลังมาก ต้องมาเลยค่ะ ต้องเข้ามาดูแล้วก็สั่งอาหารของแม่นะคะ เป็นอาหารที่ดีเพื่อสุขภาพด้วยความรัก
แม่ตั้งใจทำมาก
ความห่วงใยของทุกคนนะคะ จากครอบครัวเราสู่ทุกๆคนด้วยที่เป็นลูกค้าจากข้างนอกและแฟนๆทุกคนจริงๆค่ะ พูดไปน้ำตาจะไหล เพราะรักทุกคนจริงๆอ่ะ โอ
โอ้เคค่ะ บ๊ายบาย
ติดตามพวกเรานะคะ